สวัสดีค่ะ ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่กำลังเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปไปพาไปฉีดวัคซีนย่านโรควิบวับวิบวับค่ะพี่น้องกำลังนั่งเตรียมตัวไปค่ะนะคะ นี่แหละค่ะนั่งอยู่ในรถนี่แหละค่ะ <laughs> ปิดจมูกไว้ปิดปากไว้นะ กันสั่นสะเทือนพร้อมวะโอ้ยแมนบ่ค่ะพี่น้องกำลังนั่งรถค่ะพี่น้องนะคะสิไปฉีดวัคซีนค่ะ ขอกำลังแรงใจค่ะพี่น้องนะคะบางคนก็จะอาจจะฉีดมาแล้วล่ะ แต่ว่ายายเพิ่งไปค่ะพี่น้องนี่นะคะสิไปฉีดอยู่อันตรงโลตัสพระราม4ค่ะ บ่ฮู้ว่าฉีดหยังได้นี่ฉีดไปโลด <laughs> ย่านเข็มกับย่าน <laughs> บ่แม่นบ่ย่านได้อพี่น้องย่านอยู่ได้ย่านเข็มนี่ <laughs> ไผได้ไปฉีดแล้วบ่ค่ะทั้งเว้าทั้งหัวนี่คือปลอบใจตัวเองนะคะ ย่านอยู่ค่ะย่านเข็ม <laughs> บ่แม่นย่านนั่น <laughs> โรควิบวับได้ย่านเข็มค่ะพี่น้อง อันนัดไว้11โมงค่ะ แต่ว่ายายเพิ่งออกจากบ้านค่ะ พี่น้อง10โมง10โมงหน่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะไป น่าจะหอดไว้อยู่ดอกเนาะแค่โลตัสพระราม4ค่ะพี่น้อง ลองไปเบิงว่ามันสิเป็นแนวใดสถานการณ์เนาะคนอาจจะหลายบ่หรือว่าจังใดเนาะค่ะ อาจจะนั่ง สั่นสะเทือนแน่เด้อค่ะ จับกล่องอยู่ในรถค่ะพี่น้อง <laughs> รถกระแลน <laughs> ไปไปพี่น้องพากันไปฉีดวัคซีนเนาะ ย่านเข็มค่ะมันเป็นอย่างได้ย่ายหนูย่านเข็ม <laughs> คนอื่นเขาเจ้าย่านอย่างอื่นย่ายหนูย่านเข็ม เดี๋ยวสิลุ้นกันว่ามันสิเป็นแนวใดมันสิเจ็บบ่เนาะค่ะ เกิดมากกับบ่ค่อยฉีดยาจักเทื่อพี่น้องบ่ค่อยป่วยบ่ค่อยเป็นหยังเนาะ ย่าน แต่ไปหาหมอคันเวลายายบ่สำบายเนาะ ยายก็บ่ค่อยไปหาหมอส่วนมากก็ซื้อยากินเอง ประกันสังคมก็มีค่ะ แต่ว่าบ่เคยหาหมอจักเทื่อนะคะ คือแบบว่า บ่ใส่ซิทธิ์นะพี่น้อง <laughs> คิดว่าเจ้าของแข็งแรงเนาะ บ่เคยใส่สิทธิ์เขาจักเทื่อ เฮ็ดประกันสังคมมานี่จักเขาได้ปีแล้วบ่ทันได้ไปใส่สิทธิ์จักเทื่อพี่น้องใส่ว่าบ่ใส่ใส่อยู่ประมาณ บ่กี่รอบค่ะ คุ้มค่าค่ะจ่ายเงินประกันสังคมก็ได้เนาะแม่นบ่ล่ะ <laughs> บ่คุ้มค่าดอกพี่น้องยายก็บอกไปจังซั่นละตลกอบอวนไปจังซั่นเนาะปลอบใจตัวเองค่ะจ่ายค่าประกันสังคมเดือนหนึ่ง500มันบ่คุ้มค่าดอกเพราะว่ายายไปหาหมอ อันปีละเทื่อก็บ่ไปค่ะ ว่าเจ้าของแข็งแรงเนาะก็เลยบ่ไปนี่แหละค่ะ ไปค่ะเตรียมตัวไปเฮา <laughs> มามาจะไผสิไปนำยายค่ะพี่น้อง นะคะ ไปฉีดวัคซีนค่ะเพิ่งเดินทางออกจาก บางขุนเทียนนี่แหละค่ะบ่ฮู้ว่าสิฮอดจักโมงจักยาม เดี๋ยวแป๊บเดียวอาจจะฮอดนะคะ มาค่ะมาเป็นกำลังแรงใจให้กันพี่น้อง บางคนเขาจะอาจจะฉีดครบ2 เข็มแล้วค่ะ แต่ว่ายายนี่เขาก็ไป ฉีดอันยี่ห้อหยังก็บ่ฮู้ดอก <laughs> เดี๋ยวสิมาบอกให้พี่ให้น้องฟังเนาะ บ่ต้องฮู้ดอกยี่ห้อมัน ไปด้วยความย้านอยู่เด้ หาลางเทื่อก็ได้เนาะ ย้านเข็ม เข็มฉีดยา เตรียมมันน้ำ เตรียมยาพารามาแล้วค่ะ กระปุกหนึ่งแล้วค่ะนะคะ เขาเจ้าว่าหลังฉีดแล้วมันสิครั่นเนื้อครั่นโต มันสิเฮ็ดให้เฮาแบบเป็นไข้ ยายก็เตรียมตัวพร้อมคือกันแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไปค่ะพี่น้อง มาเด้อ ใครสิไปนำยายก็ได้ เป็นเพื่อนกัน ย้านอยู่ <laughs> ย้านหยังมาย้าน ย้านเข็มฉีดยาพี่น้องจ้า เอ้ย จะแม่นคักเนาะ ยายก็ได้เนาะ เดี๋ยวจังใดยายสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ยายนั่งอยู่ในรถนะคะ ถ้าไปฮอดแล้วนะคะ ยายสิอัพให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้ายายมีเวลานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะพี่น้อง ช่องยายหนูจ้า Channel ค่ะนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะพี่น้อง เตรียมตัวไปฉีดวัคซีนค่ะ เจอกันที่โลตัสพระราม 4 นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ